ในวันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปชมการเลี้ยงไข่ผำในภาชนะกล่องโฟม ซึ่งไข่ผำเป็นพืชน้ำที่บริโภคได้ทั้งคนและสัตว์ เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูง และข้อดีของการเลี้ยงไข่ผำในภาชนะก็คือ การดูแลรักษาง่าย เหมาะสำหรับผู้มีเวลาน้อย และลดสิ่งเจือปนในการตักไปบริโภค โดยนางสาวกรกนกอาจวงศาชาวบ้านเขียบตำบลขำเรียง อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไข่ผำบอกว่า ในการเลี้ยงไข่ผำสามารถเลี้ยงในกระชังบ่อหรือภาชนะ โดยตนเองเลือกเลี้ยงในภาชนะ เนื่องจากมีเวลาน้อย และสามารถดูแลรักษาได้ง่าย ซึ่งการเลี้ยงเริ่มแรกต้องเตรียมภาชนะหรือว่ากล่องโฟมต้องไม่รั่ว จากนั้นเติมน้ำสะอาด โดยน้ำจะต้องไม่เป็นน้ำที่มีสารคลอรีนใส่ในภาชนะในอัตราปริมาณ สามในสี่ ส่วนของภาชนะ ต่อมาก็นำปุ๋ยคอกใส่ลงไปทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ เพื่อลดการเกิดกรดแก๊สก่อน จากนั้นนำไข่ผำลงไปเลี้ยง โดยใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนแกง ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สองถึงสาม เดือน ไข่ผำก็เจริญเติบโต แพร่แตกตัวขยายเพิ่มมากขึ้น หากไข่ผำเกิดความแออัด ก็ทำการช้อนออกเพื่อให้เกิดการแตกตัวขยายมาใหม่ และคอยสังเกตว่าหากสีของไข่ผำไม่สดก็จะทำการบำรุงด้วยน้ำหมักแคลเซียม เช่นน้ำหมักหัวปลา น้ำหมักหอยเชอรี่ สำหรับการช้อนเอาไข่ผำจะดูความอวบอิ่มของไข่ผำสีเขียวและน้ำหนักด้วย ส่วนการจำหน่ายนอกจากจะขายเป็นไข่ผำสดแล้ว ตนเองและสมาชิกในกลุ่มมีแนวความคิดว่าจะนำไข่ผำไปแปรรูปเป็นข้าวเกรียบไข่ผำซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างช่วงทดลองและขยายการเพาะเลี้ยงไข่ผำให้มากขึ้น เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า และการนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าได้เป็นอย่างดีครับ
อ่า ก่อนเราสิเอาไข่ผำมาลง
วันนี้เราได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังมันบ่
บ่ค่ะก่อนเราสิ
มันใหญ่เลยแต่
อ๋อ
แม่น ก่อนเราสิเอามาลงนี่ก็คือเราใส่น้ำให้มันได้
โอ้ยทางนั้นได้ดอกกระเจียว
ให้มันได้สาม สามในสี่ของภาชนะเนาะค่ะแล้วก็เอาปุ๋ยคอกเนี่ย
ภาชนะ
เราเนี่ยลงไป
อ๋อ
ถิ้มไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
ให้ ให้พวกมันเซาเกิดแก๊สซะก่อนค่ะ
ครับ
แล้วเราค่อยเอาแหนแดงมาลงที ทีหนึ่ง
อ๋อ แล้วจั่งเอาไข่ผำลง
เออเอาไข่ผำลงก็ได้ แหนแดงลง
เอาเอาลงหลายบ่ทีแรกนี่
บ่ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน
ช้อนหนึ่ง
หนึ่งช้อนแกงเราเนี่ย
อ๋อ ช้อนแกง
แม่นค่ะลงไป
ครับ โดนปานใดครับที่ว่าเริ่มขยายพันธุ์ออกมานี่
อันเนี้ยประมาณสองเดือนค่ะ
สองเดือน
แม่น สองถึงสามเดือนก็เริ่มเก็บได้แล้ว
อ๋อ ครับ
คือกันกับแหนแดงค่ะ ใช้สูตรเดียวกันเลยแต่ว่า
ครับ หลังจากที่ว่าเราเลี้ยงใน ภาชนะแล้วเนาะ เรามีการบำรุงจั่งใดบ่
บำรุงก็คือว่าเราจะเบิ่งสีมันเนาะค่ะ ถ้ามันบ่สดใสเริ่มออกแดงจั่งซี้
ครับ อืม
เราจะใส่พวกน้ำหมัก
น้ำหมัก
อ่า น้ำหมักที่มีแคลเซียม พวกหัวปลา
อ๋อ
พวกหอยเชอรี่ พวกเนี้ยไหมค่ะ
อืม
เข้าไปจั่งซี้
ครับ
เพื่อเสริม เสริมเขา
อืม ครับ ๆ ๆข้อดีของการเลี้ยงในภาชนะนี่มันคือหยัง
พอมัน
ที่ว่าเรา
ง่ายสะดวกในการเอาไปกิน แล้วก็ง่ายในการตรวจสอบ
อ๋อ ครับ
ว่า เอ่อ มันมีอาหารเพียงพอบ่เพราะว่าถ้าเราเฮ็ดในบ่อใหญ่ใหญ่หนึ่งล่ะ
อ๋อ
สำหรับคนที่บ่มีเวลาเราก็บ่ได้ไปเบิ่งมัน สำหรับไข่น้ำเนี่ยก็จะมีโปรตีนสูงส่ำพอพอกันกับแหนแดงแต่ว่าแหนแดงคนบ่กิน
อ๋อ ครับ
แต่ว่าไข่น้ำเนี่ยคนกิน
คนกินได้
แม่นค่ะ มันก็เลยจะเป็นอาหารสัตว์แล้วก็อาหารคน
อ๋อ อ๋ออ๋อ สามารถพลิกแพลงได้เป็น อ่า เป็นอาชีพได้
ค่ะ อันนี้นอกจากสิขายสดแล้ว คุยกันกับพี่ว่าเพิ่นอยากเฮ็ดข้าวเกรียบไข่ผำ
อ๋อ อนาคต
แม่นค่ะ ก็ ก็ทดลองเฮ็ดเบิ่งแล้วจั่งซี้แหมค่ะแต่ว่าเรา
อืม อ๋อ
เรายังมีน้อยอยู่ เราก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์
อ๋อ ตอนนี้ก็คือเลี้ยงขยายพันธุ์ไว้ก่อน
แม่นค่ะ ขยายพันธุ์ไว้ก่อน
อ๋อ ครับ
เพราะว่าสมาชิกที่ต้องการมันทันได้กระจายครบทุกคนในกลุ่มจั่งซี้แหมค่ะ
อืม อ๋อ ครับ
เพราะว่าการที่สิแปรรูปเรา เราบ่ได้คิดยากเรื่องการขายเดะ เราคิดยากคือว่าความต่อเนื่องของสินค้าจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ ครับ
ถ้าว่าเฮ็ดไปแล้วมันติดตลาดแล้วสินค้าขาดมันก็เสียอารมณ์เทิงผู้ขายเทิงผู้ซื้อเนาะ เราก็เลยว่าจะขยายตัวนี้ก่อน
ครับ อ๋อ ขยายก่อนเนาะ อืม ครับ หลัง หลังจากที่ว่า ที่ว่ามันหนาแน่น เรา เราต้องตักออกแม่นบ่
เราตักออก ช้อนออกให้เหลือไว้แค่ส่วนเดียวของกล่อง
อ๋อ ครับ
เพื่อให้มันขยายต่อ
อืม
อ่า มัน มันเป็นพืชที่บ่อาศัยเพศ มันสิแตกตัวของมันเอง
อ๋อ
คือกันกับ จะต่างกันกับแหนแดง แหนแดงตรงที่ว่า อันเนี้ย เหมือนว่าอันนี้มันขาเดียว อันนี้มันสองขาไงไม่รู้
อืม
อันนี้ก็คือจะแตกตัวเอง อันนี้ก็จะแตกตัวเอง ถ้าเวลามันหนาแน่น
ครับ
แหนแดงจะสังเกตง่ายกว่า ที่พอใส่แล้วมันจะเริ่มออกสีแดง
อ๋อ เริ่มสีแดง
แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะสังเกตยาก ยกเว้นเราจะ เราต้องทดลองเบิ่งจั่งซี้นะ
อ๋อ
อันนี้อีกสัก สักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่ม เริ่มช้อนได้แล้ว
เรา เราเบิ่งจั่งใดว่าเรา เรา เราสิเริ่มเอานี่
เราเริ่มเอาเราเบิ่งจาก
เริ่มเริ่มเอานี่
ขั้นแรกอะเบิ่งความหนาแน่น สองล่ะ
หนาแน่น
ค่ะ สองเบิ่งสีกับเม็ดเขา เม็ดเขาจะเริ่มอิ่มไหมค่ะ
อ๋อ
ถ้า ถ้าบ่หนาแน่นก็จะคือกันกับแหนแดงมันจะเม็ดน้อย
อืม
ค่ะ เวลาเรา
คือ คือเขาสิเริ่มไข่ ไข่ใหญ่กว่านี้
แม่นค่ะ ไข่จะใหญ่กว่านี้ สีจะเข้มกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
มัน มันก็จะเริ่มใช้ได้
ครับ อืม
เพราะว่าปกติ อ่า แต่ก่อนเนาะค่ะ ถ้าเป็นไข่ผำนำธรรมชาติจั่งซี้ มันจะเกิดเฉพาะไอ้น้ำที่บ่สะอาดจั่งซี้แหม
น้ำสะอาด อ๋อ
เวลาไปสอนจั่งซี้มันก็สิมีอย่างอื่นเจือปน
ครับ
อย่างพวกแหนเป็ดแหนหยังซี้ที่คนบ่กิน
ครับ น้ำนี่เราใช้ได้ทุกน้ำบ่หรือจั่งใด
อ่า น้ำที่บ่มีคลอรีนค่ะ
ผมบ่มีคลอรีน
ใช่ เป็นน้ำธรรมชาติที่ไม่มีคลอรีน
อ๋อ ครับ